สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้าจะมา unbox กระเป๋าที่สั่งใหม่จาก Lazada นะคะ เป็นช่วง สิบสอง สิบสอง เหมือนเดิมเลย ช่วงเซลล์เหมือนเดิมค่ะ กระเป๋าที่ได้มาวันนี้
เป็นรุ่น Beat นะคะ สี Marsala หรือว่าสีแดง จะเป็นเอกสารคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีใบเสร็จ มีใบกำกับภาษีที่ขอเพิ่มมานะคะ ก็จะมีรายละเอียดสินค้าอยู่ เปิดเข้ามาด้านในแกะเจอกับกระดาษสีชมพู ห่อมาเรียบร้อยแล้วก็ห่อมาดีมากเลยค่ะ หลังจากแกะกระดาษออกแล้วเราก็จะเจอ bubble อีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ด้านในนะคะก็จะเป็นถุงผ้าสีชมพู เป็นถุงผ้านิ่มๆนะคะ คล้ายๆผ้าดิบแต่ว่ามันบางกว่า แล้วก็จะมีสกรีนเป็นโลโก้ Coccinelle สีทอง มีนูนๆออกมานิดนึงเป็นกากเพชรนะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่เราสั่งมานั่นเองเป็นรุ่น Beat นะคะ สีแดง เหมือนตัวจริงจะเป็นสีแดงเลือดหมูหน่อย เป็นสีแดงเข้มๆนะคะ ตรงอะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่สีทอง รู้สึกว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับอะไหล่ทองวินเทจนะคะ เพราะว่ามันจะมีรอยขีดข่วนเอาไว้ให้อยู่แล้วเนาะ ก็จะมีโลโก้ Coccinelle ตรงคล้ายๆกับ pick กีตาร์นะคะ แล้วก็มีโลโก้ตัวใหญ่เนาะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นผ้าสีชมพู ผ้าที่ค่อนข้างหนาเลยแหละ แล้วก็ในกระเป๋าก็จะเป็น compartment ใหญ่ๆหนึ่งช่องเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆสำหรับช่องใส่บัตร ข้างในก็จะมีการ์ดมาให้หนึ่งซองนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดของกระเป๋าข้างในอยู่สองใบนะคะ ซึ่งก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมีรายละเอียดอะไรมาก ไม่ได้มีบัตรรับประกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยสองใบ มาดูกันที่สายค่ะ สายเนี่ยประมาณหนึ่งเซนได้นะคะ ก็จะมีที่ให้ปรับค่อนข้างเยอะเลย แล้วแต่ความสูงของเพื่อนๆเลย ตรงบาร์ตรงนี้ก็จะมีเขียนโลโก้ Coccinelle นะคะ แล้วก็จะมีสายรัดสายให้อีกทีหนึ่งเผื่อว่ามันยาวไปเวลาที่เพื่อนๆปรับแล้วมันเกะกะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห่วงสำหรับสอดสายนะคะ ซึ่งสายนี้จะแกะออกมาไม่ได้นะคะ เราก็จะสามารถสะพายแบบ cross body ได้ แล้วก็สามารถปรับสั้นๆขึ้นมาให้มันเป็นคล้ายๆกับ belt bag ได้ อันนี้ก็จะมีสารกันชื้นมาให้ด้วยนะคะ หนึ่งอัน ฟ้าก็ใส่ติดกระเป๋าเอาไว้เลย ก็โลโก้นะคะ โลโก้น่ารักมากเลย เป็นแผ่นกลมๆ สีชมพู ขอบสีทองตัว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใส่ของอะไรได้บ้าง อันนี้เบื้องต้นฟ้าใส่โทรศัพท์ iPhone เจ็ด Plus ไปนะคะ ใส่ได้พอดีเหลือที่อีกเยอะมากๆเลย จบไปแล้วนะคะกับการ Unbox กระเป๋า Coccinelle รุ่น Beat สีแดงที่ฟ้าเพิ่งได้มานะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะคะ